กั้งค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในช่อง PaiPaiChannel ค่ะ วันนี้นะคะปายนำเสนอเมนูยำ 5 สหายค่ะ อย่างแรกก็คือปายจะนำเสนอ กั้งค่ะ ตัวใหญ่ๆ ปูม้านะคะ ปูม้าไข่นะคะ ปูม้าไข่ดูนะคะ แล้วก็หมูทอดนะคะ แล้วก็ลูกชิ้นหมู แล้วอย่างสุดท้ายก็คือเส้นของมาม่านั่นเองค่ะ มาเรามากินกันเลย ลืมไป ต้องมีโค้กด้วย สำคัญมาก กินยำ กินอะไรแซ่บๆ ต้องมีเครื่องดื่ม นะคะ กินโค้กก่อน อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย กั้ง ก่อนนะคะ แกะเลยจ้า เสียงรบกวนก็มีมาเรื่อยๆ เหมือนเดิม ไม่เป็นไรเนาะ เสียง กั้งค่ะ เนื้อหวาน หวานมาก หวานสุดจริงๆ เราก็จะใช้มือเหมือนเดิม เป็นเอกลักษณ์ของเรา ใช้มือ กั้งตัวที่สอง ยั่วจ้า แซ่บจ้ะ แซ่บ มาม่า มาม่านะกินยากหน่อยนะ ม้วนเส้น วันนี้ก็จะไม่มีผักนะ ในช่วงกักตัว 14 วันไปไหนไม่ได้ เราก็ต้อง ทำกินเองที่บ้านนะคะ ต้องกินเองที่บ้าน อร่อยเหมือนกัน เซฟตัวเองหน่อย ช่วงนี้ อันตรายโรคนี้ เราก็จะกินไปคุยไปนะคะ ใครมีอะไรก็มากินเป็นเพื่อนกันนะ กินไปเรื่อยๆ จุ๊บจุ๊บ อร่อยมากเลย ฝีมือคนทำนี่สุดยอดเลย จริงๆ อร่อย มากินปูตัวนี้กัน ดูไข่ ดูไข่ปูค่ะ เหลืองอร่ามมาก ส้มแกมส้มหน่อยๆ สุดยอดค่ะ มา ไม่มีผักเนาะ น่าจะมีผักหน่อย ไม่ได้ไปตลาด เลิกงานมาก็มาทำกินเลย ใส่ของที่มี เนาะ เมนูง่ายๆ ยำ มีอันนี้ก็ใส่ อันนั้นก็ใส่ ใส่ไปเรื่อย อร่อย เพื่อนบ้านเขาเซฮัลโหลกันค่ะ ว้าว ขาวจั๊วะเลย ละเลงน้ำยำไปหน่อยนะจ๊ะ ละเลงน้ำยำไปหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็ acting ก็จะมาหน่อย คลิปนี้จบเร็วมาก จบเร็วมากเพราะว่ากลัวเสียงดังเสียงเข้านะคะ เราก็จะกิน นะจ๊ะ เหลือแต่พริก หมดแล้ว แซ่บ แซ่บสะใจค่ะ ดูพริกสิคะ ถ้ากินได้ก็กินไปแล้ว อันเนี้ยพริกเนี้ย โอเค นะจ๊ะ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวกินโค้กก่อน
ตลาดไทยมาเหรอ
คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตาม channel ของปายนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย